จิเมวะทามาโค
อืม
คนที่ดูในโทรศัพท์จะได้มองชัดๆนะ
<laughs> เป็นครูเล่านิทาน
ฮาจิเม วะ ทามาโก
อืม
โซชิเตนิวาโทริ
หันกลับหัว เฮ้อเป็นครูได้แล้ว
ฮาจิเมวะโอทามาตากุชิ
อืม ครูคะครูคะเดี๋ยวนะคะโอธรรมจักุจิแปลว่าอะไรคะ
โซชิ ลูกออสลูกออส
อืม อืมอืมอืม
โซชิเต คาเอรุ
อืม
ฮาจิเมวะ
อ้าว ครูอ่านไม่ออก <laughs> ฐานแน่
พระ พระนี่
ฮาจิเมวะทาอึเนะ
ฐาน
โซชิเต
<laughs>
ฮานะ
เออครูนี่ตลกดีนะ
ฮาจิเม
เอ้ย
วะ
อาจิเมวะอยู่ไหน
อาจิเมวะ
<laughs> ครู
เค มูชิ
<laughs> ตลกอ่ะครู
โซชิเต โซโช
เดี๋ยวนะคะครูโชโชโจ้กับโชจังเป็นอะไรกันคะ
ผีเสื้อกับลาลิยาครับ
โอเค
ฮาจิเม วะ
อืม
ว่า คำนี้เรียกว่าอะไร ฮาจิเมวะโคโทพะ
อืม
โซ จิ เต
อืม
โอ ฮานาชิ
อืม
บะ
บ้า เออ
ฮาจิเมวะ เอโนคุ
อืม
โซชิเต เอไคเต
ฮะ
ฮาจิเมวะนิวาโทริ
อืม
โซชิเต ทามาโค เขาไก่
อืม
สีขาว
โอชิไหม
นาย
ทามาโคะทามาโคะเอสฮาคิเมวะทามาโคะ